สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาสอนการใช้โปรแกรม Tinkercad เบื้องต้นนะคะ โดยเราก็จะใช้ต่อวงจรในเบื้องต้นเลยนะคะ เริ่มจากเข้าโปรแกรมหน้าเว็บนะคะ พอเข้าสู่เว็บไซต์เราก็สามารถไปล็อกอินหรือว่า sign up ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเรามีสมัครไว้แล้วเราก็สามารถล็อกอินได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะถามนะคะว่าเราเป็นอาจารย์หรือว่าเป็นนักศึกษานะคะสำหรับเราเป็นนักศึกษาเราก็ใช้ เว็บไซต์ของนักศึกษาได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเข้าสู่ ระบบแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ เราก็สามารถมา ดีไซน์งานของเราได้นะคะ โดยเราก็จะดูว่างานของเรานี่ดีไซน์ไปมีอะไรบ้าง สามารถดูได้ในแถบส่วนด้าน Circuit ตรงนี้นะคะสำหรับเราจะดีไซน์ Circuit หรือว่าวงจรนะคะ เราก็กดที่ New แล้วก็จะมีขึ้นมาให้เลือกนะคะว่ามี 3D Design Circuit หรือว่า Code Block นะคะ แล้วก็เลือกเป็น Circuit ค่ะ แล้วก็สามารถนะคะใช้ได้ทั้งใน แท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ เมื่อเข้าหน้า Circuit มาแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกอุปกรณ์ได้ทางด้านทางขวามือนี้เลยค่ะ ว่าเราจะใช้อะไร สมมุติว่าเราต้องการจะใช้บอร์ดนะคะ แล้วก็เลือกบอร์ด สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะคะ เราจะต่อเข้ากับแบตเตอรี่ แล้วก็เลือกแบตเตอรี่ กดที่แบตเตอรี่ แล้วก็ลากออกมาแบบนี้นะคะ ในแถบด้านบนนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้เลือกนะคะ เส้นด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นหัวต่อหรือว่าแบบหัวต่อสายไฟค่ะ จะเป็นเส้นธรรมดา เป็นปากคีบแบบนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถคลิกนะคะที่อุปกรณ์เพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้ สมมติเราจะใช้ว่า แบตนี้ก็ได้ หรือว่า เราจะใช้เป็นหมายเลขสมมติ 1 2 นี้ก็ได้ แล้วก็จะใช้เป็น 1 คลิกที่อุปกรณ์เพื่อกลับด้านอุปกรณ์ได้ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ต่อได้ง่ายนะคะ แล้วก็สามารถพลิกซ้ายพลิกขวา หรือว่าจะกลับ ด้านซ้ายด้านขวาคู่บวกคู่ลบกลับอย่างนี้ได้นะคะ สามารถลากอุปกรณ์ได้ตามใจเลยค่ะ หาตัวต้านทานนะคะ คลิกตัวต้านทานลากออกมาค่ะ เราสามารถตั้งค่าได้นะคะ ว่าเราจะเอาตัวต้านทานมีหน่วยเป็นอะไรแล้วก็ใช้เป็นกิโลโอห์มเหมือนกันนะคะ ตัวต้านทานหมายเลขอะไรคะ หมายเลข1เราใส่ค่าไปค่ะ สมมุติเราจะใช้เป็น 5 กิโลโอห์มแล้วก็ใส่เลข5ไป สีก็จะเปลี่ยนตามที่เราเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ สามารถกลับด้านตัวต้านทานนำมาต่อลงในวงจร สมมุติเราจะต่อเป็นแบบอนุกรมนะคะ แล้วก็ลากออกมา 5 กิโลโอห์มและ 10 กิโลโอห์มแบบนี้ สีก็จะเปลี่ยนตามตัวเลขที่เราใส่ไปนะคะ เมื่อเราพลิกแล้วก็สามารถ คลิก ที่ตัวอุปกรณ์แล้วเราก็ ลากออกมา เราจะใช้เป็นตัวสายธรรมดานะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น normal นะคะ เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ เราก็จะใช้ขั้วบวกเป็นสีแดง แล้วก็ต่อเข้าไปเลยค่ะ ต่อเข้าไปที่ขั้วบวกของวงจร ขั้วลบเราเปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วเราก็จะต่อสายจำเข้าที่ตัวต้านทานนะคะ เมื่อต่อได้ประมาณนี้ เราก็จะเลือก ตัวอ่านค่าก็คือมัลติมิเตอร์นะคะ หรือเราสามารถพิมพ์หาก็ได้นะคะ สมมติมัลติมิเตอร์ ก็จะขึ้นให้เลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือพื้นฐานนะคะ ก็จะมีเครื่องมือในแถบด้านข้าง ถ้าเราต้องการหาอะไรให้สะดวกขึ้น แต่เราใช้เครื่องมือเบสิกนะคะ ก็อย่าลืมต่อ การ มัลติมิเตอร์เข้าด้วยนะคะ สมมติเราจะอ่านค่า ตัวต้านทานที่ 1 แล้วก็ ทำแบบนี้นะคะ อย่าลืมปรับค่าที่มัลติมิเตอร์นะคะ ว่าเราจะต้องการจะอ่านค่าอะไร สมมติเป็น กระแสแล้วก็ใช้เป็นแอมป์ ถ้าเราจะหาค่าแรงดันก็ใช้โหมดเป็นโหมด voltage นะคะ ถ้าเราต้องการหาค่าตัวต้านทานแล้วก็ใช้ resistance นะคะ ตัวต้านทานของเราก็ขึ้นแล้ว เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยหากเรา ยัง ไม่กด stop simulation นะคะ วิธีใช้งานก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ